โอ้ต้องนานไม่มาดู โดน โอ้ย เจอคอกลมก็มาโอ้ต้องนานไม่มาดู โดน โอ้ย กัดข้างป่าครับ โดน มุด ใหญ่เนี่ย ไม่แน่นอย่าง โอ้แรงดีครับ ประมาณ2 โล 3 โล ติดมุมปอดหน่อยเดียว3 โลกว่า โอ้โห กัดตอนช่วงน้ำตื้นเลย โอ้โหลอยมานะครับ สีสวยนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยเขาเหมือนเดิม แต้มที่3นะครับ ปล่อยเขาก่อน ตัวนี้เข้มอยู่เลย3 โลนะครับ วันนี้เจอไซส์2 โล 2 โล แล้วก็3 โลตัวนี้ใหญ่ น่าจะเป็นชุด2นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมาก กัดหมิ่นนิดเดียวเองครับตัวนี้ แข็งแรง ตกเสร็จผมรีบปล่อยอ่ะ ใช้เวลาแบบไม่นานครับ แป๊บเดียว ถ้าเขาดิ้นเนี่ย ถ้าตัวเล็กๆดิ้นนะอันตรายครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ gripper ไง ถ้าใช้ gripper มันก็จะไม่ค่อยอันตรายนะครับ เวลาปลดเหยื่อ แต่ผมไม่อยากให้ปลามัน บาดเจ็บเยอะเพราะว่าเราตกบ่อยนะครับ เราจะได้กลับไปดูแลลูกเขาแบบแข็งแรงนะ อย่าลืมนะครับคัน S-thunder เนี่ยเหมือนเดิมเลย Attacker S-thunder ช่วงนี้จะตก ชะโดทีหน่อยเพราะว่าคันออกแบบมาให้สำหรับงานชะโดนะครับ คันตัวนี้ออกแบบมาให้งานชะโดโดยเฉพาะ หาซื้อได้เลยนะครับ ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะครับ ราคา1,000 กว่าบาท แล้วก็ที่สำคัญมีประกันด้วยเคลมได้นะครับ 50% เคลมได้นะครับ มีประกันนะครับ คันใช้ดีเบา ด้ามก็จะเป็น ปลาชะโดนะครับ ตอนนี้ด้ามผมแตกไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ปลาดิ้นนะครับ แบงค์แตกเลย แน่โอ้โห เดี๋ยวเบิกไปสระใหม่ครับ ตายในหน้าที่ครับตัวนี้อัดปลาชะโดมานะไม่ต่ำกว่า20ตัวแล้ว เละเลย สาย PE ก็เป็น Tackle Blue R 3.0 นะครับเป็น PE 3 นะครับ สายช็อคหน้าเนี่ยเป็น โทษนะครับสายช็อคหน้าเนี่ยเป็น Fluorocarbon Attacker นะครับ ใช้แค่50ปอนด์นะครับ อยู่เชื่อผมนะฮะ50ปอนด์นี่ก็เหลือแหล่แล้วนะครับถ้าไม่ไปเจอไซส์10บวกนะ